มาดูกันนะคะทุกคน การบีบขนมจีนเส้นสดนะคะ นี่ บีบลงไปแล้ว เส้นเล็กๆยาวๆนะ ถ้ามันสุกมันก็จะลอยขึ้นนะคะ อืม ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะสุกแล้ว ทุกขั้นตอน ดูกันยาวๆเลย ไม่มีตัดต่ออะไรทั้งนั้นนะทุกคนนะ มาเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง บีบมือ เตาก็เตาถ่านนะ นี่นี่นี่เตาถ่าน ลอยขึ้นแล้วค่ะ ลอยขึ้นแล้ว สุกแล้วนะคะ พร้อมตัก